สบายดีจ้า สวัสดี มื้อนี้มาพ้อกับนางช่องผู้สาวฝั่งของเนาะ มื้อนี้นางสิพาพี่น้องมาทำเมนูลาวเนาะ หรือว่าเมนูอีสานนั่นเอง ก็คือป่นจิ้งหรีดเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากกินป่นจิ้งหรีด นางไปตลาดซื้อจิ้งหรีดมา จิ้งหรีดกับไข่ได้อพี่น้องเอ้ย ไข่ชูโตเนาะ นางก็มาเด็ดปีกออกแล้วก็สินำไปขั่ว เครื่องปรุงเฮาก็สิมีน้ำปลาแดก แป้งนัว แล้วก็มีกระเทียม มีหมักพริกกะเหรี่ยงเนาะ เฮาสิเอาไปขั่วคือกัน ถ้าไผมีเวลาก็นำไปจี่ไฟก็สิหอมเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือต้นหอมผักชีเนาะเอาไว้ใส่ โอเค ขั้นตอนต่อไปนางก็สิไปขั่วจิ้งหรีดเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องหลังจากเฮาขั่วเนาะน้ำก็แห้งแล้วจิ้งหรีดเฮาก็สุกแล้วเนาะเฮาก็สิตักขึ้นบาดนี้แล้วก็สิมาขั่วหมักเผ็ดต่อเนาะ มาพี่น้องบาดนี้หลังจากเฮาขั่วหมักเผ็ดแล้วเนาะเฮาก็สิมาตำ หมักพริกแหลกแล้วก็สิใส่จิ้งหรีดลงไปพี่น้อง ป่นเบิดเลยแซ่บๆกินกับผักลวกเนาะพี่น้อง ผักลวกผักสดแล้วแต่มัก มาพี่น้องหลังจากเราตำแหลกแล้วเนาะเราก็สิมาปรุงกันบัดนี้ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกต้ม แป้งนัวเนาะขาดบ่ได้ เครื่องปรุงก็บ่ได้ใส่หยังหลายพี่น้องเอ้ยใส่แต่น้ำปลาแดกกับผงชูรสแล้วก็พอเกลือหน่อยหนึ่งเนาะถ้าตอนขั่วเราใส่เกลือแล้วเราก็สิบ่ใส่เกลือจักหน่อยมันสิเค็มได้ใส่ซ้ำกัน อืมเดี๋ยวนางก็สิซิมเบิ่ง อืม พี่น้องเห็นบ่ อืม ไอ้ขาวๆนี่ไข่มันได้พี่น้องเอ้ยไข่จิ้งหรีด อืม นัวพอดีเลย จ้ำกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย โอเคนางสิตักใส่ถ้วยเนาะบัดนี้ พี่น้อง นางลืมใส่ต้นหอมเนาะว่า สิพาแต่ตักใส่ถ้วยได้หิวข้าวอืมขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ผักหอมที่เฮาซอยไว้ใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย ถ้าไผมักมีน้ำก็สามารถเอาน้ำต้มสุกใส่ได้เนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องนางตักเสิร์ฟแล้วเนาะอันนี้คือถ้วยป่นจิ้งหรีดของเฮาเนาะผักเฮาก็สิมีมะเขือเห็ดลวกแล้วก็ข้าวโพดอ่อนลวกเนาะผักนี่แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะไผมักผักหยังก็สามารถหามากินได้เนาะขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวฮ้อนๆเฮาเนาะเห็นบ่พี่น้องอืมจ้ำเปะโลดพี่น้องเอ้ย ปั่นปั่นข้าวเหนียวจ้ำ อืม นี่พี่น้องอุ้ยเห็นบ่พี่น้องมัม อืมพี่น้องเอ้ย นัวแบบกลมกล่อมเลยอะ แซ่บแฮงคิดฮอดสมัยตอนเป็นเด็กน้อยเนาะโอ้ ย้อนวัยพี่น้อง โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นางก็สิทำให้เบิ่งเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นางนำแหน่เด้อขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่ฝากมานางอ่านทุกคอมเมนต์เนาะแล้วก็พยายามจะตอบทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สบายดีบ๊ายบาย